สวัสดีก่อน
กินตามตังกรูสวัสดีครับ ง่ายๆ20 บาทใช่ไหม
ห่อละ25
อ๋อ25ปลาดุกผัดขิงนะครับแล้วก็
หมูทอดน้ำปลา
หมูทอดน้ำปลาข้าวเหนียว จัดไปให้รอดตายไปอีกหนึ่งมื้อ อร่อยนะ
ปลาดุกผัดขิงใช่ไหม
อืม
เข้าใจทำเนาะเหมือนคั่วกลิ้งอ่ะ
อืม เขาทำอร่อย เดี๋ยวนี้ยุคนี้ต้องมีอะไรแปลกๆมาแจมมาขาย
มันก็ไม่แปลกหรอกแต่มันกินง่าย
อืม
ถ้ากินกับปลาร้าสับอบแห้งเรานะแจ๋วเลย
ก็โอเคนะ
สำหรับคนที่แบบชั่วโมงเร่งด่วนอะเนาะ
อืม
อย่างเราเงี้ยงานเยอะๆง่ายๆเช้าๆแล้วก็ทำงานต่อ
กินง่ายอร่อยด้วย
สไตล์กินตามตังกรู FC เรามาแล้วเห็นไหม
อืม
รักเรามาก
ที่ฟังข่าวใจหายเลยนะครับโควิดวันนี้14,000 15,000นะครับ รักษาตัวรักษาสุขภาพกันนะครับ ผมทำใจกันไว้แล้วกลัวจะไม่มีสงกรานต์นะครับ ปีที่3เลยต้องกินข้าวเหนียวก่อน <laughs> ประหยัด
หมูทอดน้ำปลาอร่อยไหม
โอ้ย
เจ้าใหม่ปกติเราจะกินอีกเจ้าหนึ่ง
กินง่ายๆครับไม่ต้องเน้นหรูหราอะไรอิ่มท้องไว้ก่อน เมนูนี้ดูธรรมดานะแต่อร่อย ปลาดุกผัดขิงอร่อย แล้ว ครับมื้อเล็กๆนะครับแต่อิ่มตึก ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลามาดูเราสองคนนะครับ กินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงครับได้พรครับ
สวัสดีค่ะทุกคน